อุ้ยทำไมแสงมันเป็นอย่างนี้
ทำไมมันมัวอย่างเงี้ย
สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ live streaming Talk with เทยช่วง Health Talk ค่ะ
และวันนี้อยู่กับ
ฟ้าคนสวยคนเดิมค่ะ
สวยกี่โมง
สวยมาก แล้วก็อยู่กับ
ปังปอสวยกว่าฟ้าแน่นอนค่ะ
สวยกี่โมงยะ
สวยกว่าเธอละกันให้คนดูตัดสินเลยนะคะ
อ่า
มาค่ะวันนี้เรามีหัวข้อเด็ดมากๆเพราะว่าเจอกับหน้าเราเนี่ยต้องเป็นเกี่ยวกับสุขภาพแน่นอน
ใช่ค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะเห็นแค่ชื่อรายการก็รู้แล้วว่าเป็นเรื่องสุขภาพจ๋าเลยแหละ
ค่ะ จริงวันนี้มีหัวข้อเด็ดมากเลยนะคะเพราะว่าเพื่อนๆรู้ไหมว่าหลายๆคนเนี่ยชอบค้นหาอะไรใน TikTok
ถูกต้องค่ะ
รู้ไหมคะว่าชอบค้นหาอะไรใน TikTok
ของกิน
ไม่ใช่เกี่ยวกับสุขภาพอะคือการลดน้ำหนัก
อ๋อ เรื่องเทรนลดน้ำหนักกำลังมาแรงเลย
เราก็เลยมีหัวข้อดีๆมาก็คือกินยังไงไม่ให้อ้วนนั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะก็คือช่วงนี้นะคะ ไม่ว่าจะเดินไปไหนเนี่ย ก็เจอแต่ร้านชานม ไม่ว่าจะเป็นชาบูหม่าล่าอะไรอย่างเงี้ยร้านเบเกอรี่คาเฟ่คือมีแต่ร้านน่าเข้าไปหมดเลย เออ จะไม่ให้อ้วนได้ไงล่ะคะ
จริงแต่ว่าที่จริงอ่ะเราก็ไม่อยากให้ตัวเองอ้วนนะคะแต่ว่า
ค่ะ
เราเนี่ยไม่รู้หรือแบบเราจำความเชื่อผิดๆเนาะในการลดน้ำหนักมา
อืมถูกต้องค่ะ
เราก็เลยยังอยากแบบใส่ชุดเดิมได้
อาอยากจะเป็นคนตัวเล็กตัวน้อยแต่ว่าก็กินเผลอตัวไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยอืม
เป็น อยากเป็นแบบโตอินโตอินโตอิน
อา
มาเลยค่ะอย่างแรกก็คือการลดขนมจิ๋ว
ใช่ค่ะทริคที่หนึ่ง
ก็คือกินน้อยลงแต่ไม่ต้องอดนั่นเองค่ะ
อืมยังไงอะคะ
อันดับแรกนั่นเองก็คือการลดขนมจิ๋วคือสำคัญมากๆเลยนะคะก็คือ เพราะว่าเราเนี่ยมักอ้วนจากขนมที่จุกจิก
อืม
อย่างเช่นมันฝรั่งทอด
ใช่
ช็อกโกแลตนะคะรวมไปถึงนะคะอาหารที่ไม่มีประโยชน์ต่อร่างกายนั่นเองค่ะ
ใช่ของแปรรูปแบบเนี้ยอันตรายมากๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะพี่ฟ้า
แล้วคือแบบ มันจะมีขนมที่มาแทนขนมที่พวกเป็นโซเดียมอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
มีแน่นอนค่ะ ก็คือการฉลาดเลือก
อา
อยู่ในหัวข้อนี้เหมือนกันการฉลาดเลือกของเราก็คือการเลือกกินของที่มีประโยชน์
ใช
อย่างเช่น่โยเกิร์ต ถั่วไม่เค็ม
อืม
เนาะแล้วก็รวมไปถึงก็คือกล้วยอบแห้งนั่นเองค่ะ
อา
เออ ง่ายไหมคะ
แล้วก็ ถูกต้องค่ะคือง่ายมากๆแล้วอาหาร
อืม
healthy นะคะช่วงนี้ก็คือหาซื้อได้ง่ายมากๆพวกโยเกิร์ตอย่างเงี้ยทุกวันนี้ก็มีเป็นกรีกโยเกิร์ตที่ผสมแยมมาแล้วเออน่ากินมากๆแล้วก็กล้วยตากเนี่ยก็คือสำคัญมากๆเลยนะคะเหมาะสำหรับคนที่ออกกำลังกายหรือว่าใช้พลังงานหนักๆเพราะว่ากล้วยตากเนี่ยจะให้พลังงานได้ทันทีเลยอื
อืม เออ ใช่ค่ะ อืม อา
ม
แล้วพี่ฟ้ารู้ไหมคะว่าขนมที่เรากินเนี่ยมีแคลสูงแค่ไหน
อุ๊ยไม่รู้เลยค่ะ
อย่างเช่นช็อกโกแลต1ชิ้นนะคะ1ชิ้นพี่ฟ้าลองเดาว่ามีเท่าไหร่
ประมาณ80ไหมคะ
อาใกล้เคียงนะคะก็คือประมาณ80ถึง100แคลอรี่เลย
โอ้โฮ
เยอะไหมคะ
เยอะมากๆเลยนะคะ
แค่ 1ชิ้นนะคะเพราะว่าปกติช็อกโกแลตนะคะจะขายเป็นกล่อง
อืมแล้วกล่องใหญ่มาก
เออ ใช่แล้วพี่ฟ้ารู้ไหมคะว่ามันฝรั่งทอดเนี่ยมีกี่แคล
ประมาณ100แคลค่ะ
อาประมาณนั้นประมาณ150แคลนะคะต่อ1กำมือ
อ๋อแค่1กำมือ
ใช่แค่1กำมือแค่นี้นะคะทุกคน แต่ถุงหนึ่งมันมีกี่กรัมล่ะคะ
แต่ ใช่แต่เราคือแบบถุงใหญ่ๆเราก็กินหมดแล้วนะ
จริงกินแค่ไม่ถึงวิก็หมดเพราะดิฉันเนี่ยกินคำหนึ่งก็คือทั้งถุง
โอ้โฮ ก็ไม่แปลกเลยว่าทำไมถึงอ้วนนะคะ
อาเขาเรียกว่าหุ่นดีแบบ
<chuckles>
Beauty Standard
และแคลเยอะไม่พอโซเดียมคือมาเต็มมากแต่ละอย่างขนมทุกวันนี้
จริง ก็คือเพื่อนๆเนี่ย คือถ้าเราอดไปเลยเนี่ยโอ้โฮหิวกว่าเดิมเสียอีก
อืม ถูกต้องค่ะ
เราก็เลยมีวิธีการง่ายๆก็คือการที่จะเปลี่ยนจากกินเยอะๆกลายมากินเป็นถุงๆครึ่งถุงอะไรเงี้ย
อืมกินครึ่งถุงอะไรแบ่งปริมาณแล้วก็ลองเปลี่ยนจากอาหารที่โซเดียมเยอะๆแปรรูปเยอะๆมาเป็นอาหารที่แบบขนมที่อบจากธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยอื
อืม อาง่ายๆเลยก็เหมือนการหลอกตัวเองเบาๆนะคะทุกคน
ม ค่ะ
ใช่แต่ว่าวิธีการนี้เห็นผลได้จริงแน่นอน
ถูกต้องค่ะ
เออ
เราไปทริกที่2กันเลยดีกว่านะคะนั่นก็คือเคี้ยวช้าๆหลอกสมองว่ารับสัญญาณว่าอิ่มเร็วขึ้
อา
นอา
แล้ววิธีเนี้ยน่ะค่ะมีวิธีการยังไงคะพี่หรือว่ามี ทำยังไงวิธีการยังไง
วิธีการง่ายๆเลยนะคะปกติเราจะชอบเคี้ยวเร็วๆแล้วก็รีบกลืนเลยใช่ไหมคะ
อืม ใช่ค่ะ
แต่วันนี้นะคะฟ้ามีทริกมาให้นั่นก็คือการเคี้ยวช้าๆประมาณ20-25ครั้งต่อ1คำค่ะและยังไม่พอนะคะเรายัง มีการแบ่งจาน
อาเลิศไปเลยล่ะ
ใช่
แบ่งจานในการกินเนาะอาพี่ฟ้าแต่เนี่ยเป็นคนที่กินเร็ว
ใช่ อืม
คือแบบข้าวมาจานหนึ่งใช่ไหม
ค่ะ
10นาทีหมด
10 นาทีหมดใช่ไหม
เออ
อย่างงี้มันต้องแบบมีทริกอีกแล้วแล้วก็ต้องแบบมีการกินช้อนคำกิน1คำแล้วก็วางช้อนอะไรแบบเนี้ยสลับกันไปเพื่อไม่ให้เรากินไวขึ้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเพิ่มการเม้าท์มอย
อ๋อ เออแต่ดิฉันก็เมานะคะพี่ ไปร้านอาหารเนี่ย1
เมาท์
ชั่วโมงเลยค่ะต่ออาหารจานหนึ่ง
ก็คือกินนานมาก
ใช่
กินนานขึ้น
ไม่ได้กินนาน หมายถึงว่ากินแป๊บเดียวแต่ว่าคุยยาว
เอาคุยอย่างเดียวเลย
เออ
อย่างงี้ไม่ได้นะคะต้องแบบเคี้ยวไปหนึ่งคำแล้วก็แบบฟังคนอื่นพูดไปด้วยสักระยะหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วค่อยตักคำที่สองต่อ
เออ อ๋อลดไปเลยล่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วฉันจะไปลองนะว่ามันจะดีไหมจะดีแค่ไหนฉันจะลองไปลองดูวันนี้เลย
ใช่ค่ะทุกคนลองดูนะคะแล้วก็มาดูผลลัพธ์กันว่า จะกินน้อยลงจริงไหมหรือว่าจะทำให้เรารู้สึกอิ่มโดยไม่รู้ตัวจริงหรือเปล่า
เออหรือว่าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่มีพฤติกรรมนะคะการกินเร็วนะคะก็อยากให้เพื่อนๆนะคะกินช้าลง
ใช่ค่ะลองเคี้ยวให้ละเอียดกว่าเดิมนะคะเพราะว่าจะส่งผลดีต่อลำไส้แล้วก็ระบบย่อยอาหารของเราด้วย
เออ แล้วยังมีทริคที่3นะคะพี่ฟ้าก็คือการใช้จานเล็กจานจิ๋วนั่นเอง
ใช่ค่ะ
ก็คือกินเท่าเดิมแต่รู้สึกอิ่มมากขึ้น
เฮ้ยอันนี้น่าสนใจนะคะ
อาทริคนี้คือง่ายและก็ใช้ได้จริงสุดๆเลยนะคะก็คือ
อา
กินจานเล็กก็คือปกติและปกตินะคะเราจะกินจานใหญ่เพราะร้านอาหารสมัยนี้ก็คือทำจานใหญ่ออกมาเพื่อให้แบบว่าหลอกตา
อืม ใช่ทำให้แบบคนดูคนกินอะรู้สึกว่าคุ้มค่าคุ้มราคาใช่ไหม่
ใช ค่ะ เราก็เลยปรับเปลี่ยนจากการใช้จานใหญ่ที่เป็นจานแบบใหญ่ๆเท่าเดิมเหลือจานเล็กลง
อืม
แต่ปริมาณอาหารเราอาจจะลดน้อยลง
ตามขนาดจาน
ตามขนาดจานใช่ค่ะมันก็เรียกว่าการหลอกสมองนั่นเองค่ะพี่ฟ้า
อา ถูกต้อง อันนี้เคยลองเหมือนกันนะคะ เวลาที่เราแบบว่ากินอาหารจานใหญ่อะค่ะ แล้วแบบคือมันก็กินหมด แล้วก็อิ่ม
เออ
แต่พอมาเปลี่ยนเป็นจานเล็กเราก็กินหมดเหมือนกัน แล้วก็รู้สึกอิ่มเหมือนกัน แต่สิ่งที่แตกต่างก็คือปริมาณที่รับเข้าไปไม่เท่ากัน
อืม
อืม
เอาง่ายๆเลยก็คือถ้าเราใช้จานใหญ่เนี่ย เราก็จะชอบตักเยอะ
ใช่ แบบไม่รู้ตัวอะไร
ๆใช่มันทำให้แบบว่า ร่างกายของเราเนี่ยอุ๊ยฉันกินไม่หมดว่ะมันเสียดาย
เออ ถูกต้อง
เอ อใช่ไหมคะพี่ฟ้า
ค่ะ
อะ แล้วพี่ฟ้าเนี่ยจะ ใช้ชีวิตเขาเรียกว่าการปรับตัวให้เข้ากับใช้จานเล็กยังไง
อืมก็ เริ่มจากการหาซื้อจานที่แบบเล็กๆน่ารักช่วงนี้เซรามิกลายน่ารักกำลังมาแรงใช่ไหมเออ
อืม ลายแมวลายอะไรเนาะ
ใช่แล้วช่วงนี้เป็นจะคริสต์มาสแล้วแล้วคือลายคริสต์มาสมาเต็มแล้วแบบคือน่ารักมากๆเวลาเราใช้จานที่มันน่ารักหรือว่าเล็กๆนะคะ
อืม
มันจะทำให้เรารู้สึกว่าอุ๊ยเรารู้สึกเป็นคนตะมุตะมิกินเล็กกินน้อยอะไรอย่างเงี้ยน่ารักอะเออ
เออ อาจจะเป็นเขาเรียกว่าโตอินโตอินโตอิน
อา feel โตอินเกาหลีเกาใจ
เออ
อืม
ก็คือเราเนี่ยอย่าเพิ่งคิดว่าเฮ้ยเรากิน2-3วันแล้วมันแบบเฮ้ยฉันอยากกินเท่าเดิม รู้สึกโหยแต่ที่จริงมันคือเราอ่ะควรปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตั้งแต่วันนี้ไปเรื่อยๆเขาเรียกว่าไม่ใช่ว่า
ใช่ ถูก
กินวันนี้แล้วจะผอมหรือจะลดเลย แต่เราค่อยๆกินค่อยๆปรับตัวไป1-2เดือนมันจะเห็นผลมากยิ่งขึ้น
อืม ถูกต้องค่ะค่อยๆปรับ
มาถึงช่วงตอบคำถามดีกว่าให้เพื่อนๆนะคะส่งคำถามมาดีกว่าให้ทีมงานคัดมา
อืม อาไหนขอคำถามหน่อยค่ะทีมงานมา
ขอคำถามนะคะทีมงาน
อา คำถาม
คำถามมาแล้วค่ะ ข้อแรกนี่ฉันถามเลยพี่ฟ้า
อาได้ค่ะ
ทำไมการลดขนมจิ๋วถึงช่วยควบคุมน้ำหนักได้คะ
อ๋อก็เพราะว่าขนมจิ๋วที่เรากินเข้าไปนะคะ มีทั้งโซเดียมแคลก็เยอะ
เออ
ไขมันอีก
เออ
และเราก็ไม่ได้รู้ขั้นตอนลึกการผลิตของเขานะคะว่าเขาผลิตจริงแบบตามโภชนาการที่เขาแปะมาหรือเปล่านะคะ
อ่า
แต่ว่าคือที่แน่ๆก็คือขนมกรุบกรอบพวกเนี้ยขนมจุกจิกเล็กๆเนี่ยทำให้เราอ้วนได้แน่นอนค่ะ
อืม
และฟ้านะคะก็เคยลดขนม จุกจิกจุกจิก <laughs> เคยลดขนมจุกจิกแบบนี้ในช่วงลดน้ำหนักนะคะก็
เออ
พิสูจน์ได้ว่าสามารถลดน้ำหนักได้จริงค่ะ
อ่ะคำถามที่สองนะคะอันนี้คือจะถามตัวเอง
อืม
คุณจะเลือกข้อไหนและคิดว่าต้องปรับพฤติกรรมอย่างไร อย่างเช่นปอนเนี่ยปอนจะเลือกข้อ3ก็คือการใช้จานจิ๋ว
อืม ค่ะ
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า มันเป็นการปรับเปลี่ยนที่ไม่ต้องใช้อะไรเยอะ
อืม
ใช่ค่ะมันเป็นการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่ง่ายๆนะคะแล้วก็สามารถทำได้จริงนะคะ การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของปอนนี่ก็คือการแบบว่า กินให้น้อยลงเคี้ยวช้าอะไรอะ
อา
ค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่หักโหม
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ส่วนฟ้านะคะก็จะเลือกเป็นข้อ1เลยค่ะการลดขนมจิ๋วนั่นเองอย่างที่บอกไปตอนต้นนะคะว่าเคยลดขนมจิ๋วแล้วน้ำหนักลงนะคะซึ่งมันเห็นผลจริงๆนะคะเพราะว่าร่างกายของเราไม่ถูกกับอาหารแปรรูปทุกคนลองไปดูกันนะคะ
อืม ค่ะงั้นเราก็จะมาสรุปกันเลยนะคะ3หัวข้อที่ผ่านมาของเรานะคะก็คือ1ค่ะก็คือการลดขนมจิ๋ว
อา
ก็คือ กินได้แต่น้อยลงนะคะแบบฉลาดนั่นเองค่ะการเลือกกิน
อา
เออ
แล้วก็ การเคี้ยวช้านะคะจะทำให้สมองของเรารู้ว่าอิ่มเร็วขึ้นอา
อา แล้วก็การใช้จานเล็กเองค่ะ
ค่ะ
ปริมาณเท่าเดิมแต่วิจารณญาณในการกินเนี่ย ดีขึ้น
ใช่แล้วค่ะและแค่นี้ยังไม่พอนะคะสิ่งสำคัญที่สุดนั่นก็คือการออกกำลังกายค่ะ
อา
อา ทุกคนอย่าลืมออกกำลังกายกันด้วยนะคะถ้าเราลดแค่การกินเนี่ยแต่ว่ากล้ามเนื้อเรามันจะไม่ได้เนาะเราต้องออกกำลังกายเพื่อให้กล้ามเนื้อของเราแข็งแรง
อืม อืมแล้วเพื่อนๆเนี่ยคิดว่าตัวเองอะค่ะเหมาะกับวิธีไหนคอมเมนต์มาสิคะ
ลองพูดคุยกันได้นะคะหรือว่าใครที่เคยลองวิธีไหน
เออ
แล้วเอามาแชร์กันได้
อ๋อนี่ค่ะดิฉันดูเลยล่าสุด คุณนกเขาบอกว่าคุณนกเนี่ยบอกว่า
คุณนก
หนูเลือกข้อแรกค่ะการเลือกกินให้ฉลาดตอนนี้น้ำหนักลงมา3 กิโลแล้ว
โอ้ยเห็นไหมลดหนักเหมือนกันเลย
เออเห็นไหมล่ะ มันเป็นการที่แบบว่าใช้ได้จริงๆนะคะวิธีการนี้
ใช่ค่ะ
เออ
อุ๊ยแล้วมีคำถามมาอีกค่ะว่าระหว่างออกกำลังกายในร่มกับข้างนอกเนี่ยแบบไหนลดได้ดีกว่ากัน ความจริงแล้วนะคะการออกกำลังกายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นข้างนอกอาคารหรือว่าในอาคารนะคะ มันไม่ได้เกี่ยวกันเลยว่าจะแบบลดได้เยอะหรือได้น้อย
ใช
สิ่งที่สำคัญก็คือเราเคลื่อนไหวร่างกายได้แค่ไหนบางคนอาจจะคิดว่าเหงื่อออกก็เท่ากับว่าแบบเผาผลาญแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ความจริงมันไม่ใช่มันคือการเคลื่อนไหวร่างกายค่ะทุกคน
่ เออ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ว่าแต่ก่อนเนี่ยปอนเป็นคนคิดนะคะว่าเอ้ยตนเองอะต้องออกกำลังกายข้างนอกบ้านหรือเปล่า
ใช่มันจะได้
ถึงจะแบบ
เหงื่อออกเนาะ
ฟิต firm เนาะ
มันจะได้เหงื่อออกกว่าข้างในไหม
ใช่ แต่มันก็น่าจะขึ้นอยู่กับแบบว่าเขาเรียกว่าท่าออกกำลังกายนะคะหรือว่าเขาเรียกว่าการออกกำลังกายเฉพาะส่วนนั้นๆที่เราต้องการใช่ใครอยากมีเอว
ใช่
S ก็เล่นเอวใครอยากมีกล้ามก็เล่นกล้ามใครอยากมีซิกแพคก็เล่นซิกแพคนะคะ
อา แต่ถ้าใครอยากแบบออกกำลังกายเพื่อดูแลสุขภาพนะคะก็มีวิธีเหมือนกันสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาออกกำลังกายเนาะการแบบทำความสะอาดบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายแล้ว
อา
อื่ ม
ถ้าทุกคนนะคะทำทั้งหมด3ข้อนี้ได้นะคะรับรองเลยค่ะว่ากินอะไรก็ได้นะคะแต่ไม่อ้วนง่ายเหมือนเดิมค่ะ
ใช่แล้วค่ะใครที่ลองแล้วได้ผลนะคะอย่าลืมมาบอกกันนะคะว่าผลลัพธ์เป็นยังไงสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วของพวกเราโอ้โฮไวมากๆ
อ่า แล้วก็พบกันใหม่นะคะในรายการ Talk with เทยนะคะหัวข้อต่อไปอาจจะเป็นอะไรนะคะหรือเรามีทริคดีๆมานำเสนอเนี่ยอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้ด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
ค่ะ ก็ขอสวัสดีค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบาย